มาครับมาดูแว่นนี้นะครับอันนี้คือแว่น super ขาทองที่น้องส่งมาให้ทำจากอุดรธานีนะครับ อันนี้น้องบอกว่าใส่แล้วเอียงใส่เอียง เอียงขาเอียงขา ที่ขากระดกไม่เท่ากันนะครับเพราะทรงแว่นเนี่ยเอียงทรงแว่นตรงนี้นะครับไม่เกี่ยวกับขานี่นะทรงแว่นเนี่ยมันบิดเนี่ย สมมติเราบิดกลับไปใช่ไหมให้มันเท่าเงี้ยเราปล่อยมือมันก็กลับมาเด้งเหมือนเดิม มันต้องแก้พวกนี้ อันนี้เลนส์เป็นเลนส์พลาสติกนะครับต้องถอดเลนส์ออกก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยถอดเลนส์นะครับลองฝึกถอดเลนส์ดูเลนส์จริงๆมันยาก แต่เวลาเราถอดไปบ่อยๆมันไม่ยากหรอก มันพอรู้เทคนิคอะมันไม่ยากหรอก มันจะมีเลนส์บางตัวเท่านั้นที่มันจะแน่นจริงๆแล้วมันจะยากจริงเราถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะพอรู้เทคนิคว่าแน่นๆขนาดนั้นเราควรจะเอาออกมาได้ยังไง อ่ะไปครับเดี๋ยวปรับทรงเลยครับ อันนี้ขาไม่เท่ากันนะ แล้วเราปรับทรงครับ บิดไปตรงที่มันกระดกอ่ะกระดกก็บิดกลับไป แล้วคอยดูด้วยนะครับว่าแค่ไหนพอ เนี่ยบิดกลับไป แล้วทิ้งไว้
ไม่ได้ติ๊กเลยเมื่อกี้
เพราะนี้อันนี้ไม่ได้ติ๊กไว้เพราะว่าขามันเราไม่ได้ปรับเลย เราปรับแต่เพราะความสูงต่ำเฉย จับไว้ให้มันเย็นนะครับทิ้งไว้แป๊บนึง เนี่ยทุกอย่างแล้วขามันก็จะกลับมาเท่าแล้วเนี่ยขามันเท่าแล้ว แต่ทิ้งไว้มันเย็นนิดนึงก่อน ให้มันอยู่ตัวก่อนนะแล้วค่อยใส่เลนส์กลับไปเพราะว่าถ้าเรารีบใส่เลนส์กลับไปสมมุติถ้ามันยังไม่อยู่ตัวแล้วมันเบี้ยวเอียงเงี้ยเราก็ต้องถอดเลนส์ออกมาอีกครั้งหนึ่ง เราดูให้ทรงมันได้ก่อนแล้วเราก็ใส่เลนส์กลับไปทีเดียวแล้วก็ทีเดียวเสร็จเลย เพราะว่าการใส่เลนส์เข้าออกเนี่ย มันมีพลาดเลนส์แตกได้ เนี่ยพอเย็นละ เย็นแล้วก็เนี่ยขาก็ยังความกว้างก็เท่าเดิมเลยครับผมไม่ได้ปรับความกว้างออกเลยนะผมปรับแค่สูงต่ำ อ่ะแล้วเราใส่เลนส์กลับไปครับ วิธีใส่เลนส์กันแดดพวกแบรนด์พวกนี้ไม่ง่ายนะผมบอกว่ามันไม่ง่ายจริงๆนะครับ ต้องฝึกบ่อยๆต้องฝึกบ่อยๆต้องจับมันบ่อยๆเนี่ยไม่ง่ายนะครับเพราะมันแน่นมากนะครับร่องในมันลึกมาก ลึกมากมัน เนี่ยใส่เลนส์กลับมาแล้ว เนี่ยขาก็จะ กลับมาเท่าแล้วเนี่ยขาก็กลับมาเท่าอันนี้เพราะพื้นตรงนี้มันเอียงนิดนึงเนี่ยนี่ที่มันกระดกนิดนึงเนี่ยเพราะพื้นมันเอียงนิดนึง อ่ะเนี่ยเท่าแล้วแล้วทรงก็กลับมาปกติแล้วเนี่ยใส่แล้วก็จะไม่เอียงแล้ว ใส่เข้าไปก็ไม่เอียงแล้วตรงปกติ แว่นอันนี้มันกระชับอยู่แล้วเนี่ยกลับไปก็ใส่สบายๆเลย เนี่ยพอน้องส่งแว่นกลับไปให้น้องน้องใส่ไปก็จะบอกว่าน้องก็จะบอกว่าโอ้ จุดสูงสุดของต้นไม้ สุดยอด